ค่ะหน่วยมันก็สิบ่งาม
ค่ะ บัดนี้
สงสารมันอยู่แต่ความที่อยากทดลองนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวว่าฉีดเครื่องมันอยู่
มันมีความแตกต่างกับต้นที่ปลูกและต้นที่ฉีด
เลือดโตน ค่ะ นี่อันนี้บ่ได้ใส่นะคะ
ค่ะต้นนี้ก็บ่ได้ใส่
จ้ะบัดนี้มาใส่อยู่สองก่อนี่เนาะ
ค่ะอันนี้คือเริ่ม
อันนี้คือใส่ค่ะใส่ทดลองใส่
ทดลองใส่ฉีด
นะคะ อัน ใบมันก็คือ
โอ้อันนี้
ค่ะนี่คือความแตกต่างค่ะ
ก่อใหญ่เนาะค่ะต้นใหญ่หน่วย
ต้นกะสีใหญ่หน่วยกะใหญ่นะคะเครือกะใหญ่
ใหญ่ คือค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม
มีหลายหวีแต่ละหวีกัน
จ้ะมี หลายหวีแล้วก็หวีหนึ่งกะสิมีหลายลูกหลายหน่วยค่ะหน่วยใหญ่ก่อกะใหญ่หน่วยกะใหญ่
หน่วย ใหญ่เนาะค่ะต้น ก่อใหญ่หน่อใหญ่
ค่ะ นี่คือเข้าใส่
ค่ะอันนี้อัน พี่ขึ้น ฉีดจะเทือคะ
อันนี้ซี่เทือนี่รอบที่ซี่อันเฮ้าตัดสีแล้ว
มันบ่ค่ะเริ่มฉีดครั้งแรกจากตอนไหน
จ้ะ ครั้งแรกตั้งแต่เริ่มปลูก เพราะมันติดแล้วกะฉีด ค่ะกะฉีด
ค่ะ แล้วการอันฉีดผสมนี่เขา ผสมจังใดค่ะ
หนึ่งซ้ อนต่อ20 ลิตร ค่ะ
หนึ่งช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร
หนึ่งซ้อนต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ ฉีดพ่นเลยมันบ่ค่ะหรือจังใด
ฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นเทิงก่อเทิง หมากเทิงใบฉีดขึ้นไปเลยค่ะ
ใบเล่นบ่ค่ะฉีดน้ำต้นมันเลย
ฉีดเทิงลำต้นเลยขึ้นไปเลยค่ะ นั่นก็สิ
ก็เลยได้
แต่ว่าความแตกต่างเห็นได้ชัดอีหลี
เนาะความแตกต่างกับฉีดกับบ่ฉีดทั้งที่ต้นอยู่ใกล้กันปลูกพร้อมกันบ่คะ
เห็นได้ชัดอีหลีค่ะ ค่ะฉีดแล้วไปฉีด ปลูกพร้อมกันค่ะในแถวเดียวกันปลูกพร้อมกันเบิดเลย
ดินเดียวกันปลูกพร้อมกัน
ค่ะ
แต่ผลลัพธ์ที่ได้
ปลูกพร้อมกันค่ะตัวนี้ใส่
จ้ะ
V-Planta ค่ะ
พี่พินประทับใจ ยัง
โอ้ประทับใจประทับใจมากเลยมากก็คือ
หลายครั้งบ่ค่ะกับ พี่แพนตาตัวนี้
ในลักษณะของดินเนี่ยก็จะเป็นดินอันเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ดินก็คือบ่ได้แตกต่าง แต่ว่าพอเขาใส่อันนี้ระหว่างต้นที่เขาใส่กับต้นที่บ่เขาใส่เนี่ย
ใส่กับบ่ใส่ปลูกพร้อมกันนั่นค่ะ
ปลูกพร้อมกันจ้ะความเจริญเติบโตการความสมบูรณ์ของต้น อาจจะแตกต่างกันหลายนะคะทั้งๆที่เป็นดินในแถวเดียวกัน เอามากคือกันบ่ได้ ดินบ่ได้แตกต่าง ค่ะดินบ่ได้แตกต่าง